ชอบเตาโบราณนี่มากเลยน้องกิฟ
โอ้โห อันนี้สี่สิบปีเนี่ย
น้ำปู
ขาดบ่ได้เนอะ
น้ำปูไม่ได้
อืมอร่อย
นอต้มปู
หวานหวานปลาก็สดๆเลยต้องอร่อยแน่ๆเลยเมนูนี้
เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
อย่าติดใจนะจ๊ะ
เจ้ายกขึ้นค่ะ
โยคือโยคือ
ยกขึ้นเนี่ยยกขึ้นผ่านไหมจ๊ะ
สวัสดีบ้านดอนจังหวัดเชียงรายตอนนี้ก็จะมารังสรรค์เมนูสุดแสนอร่อยกับครัวคุณเอียงแล้วก็น้องกิฟสาวบ้านสวนนะครับ
สวัสดีเจ้า
โอ้คุณเอียง บ้านคุณแม่สวยเนาะ
ว้าว
อ๋อบ้านเก่าแก่ดั้งเดิมอันนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ป้ากี่ปีแล้วเจ้าแม่ สี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปีนะครับบ้านหลังนี้นะโอ้โห สวยๆเลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมาบุกครัวบ้าน ดั้งเดิมเก่าแก่หลังนี้นะครับเนาะ กับเมนูสุดแสนอร่อยเดี๋ยวจะมารังสรรค์กันนะครับโอ้โหนะ ไป อึ๊บอ่ะ นี่ บ้านคนเมืองแต้ๆเนอะแล้วก็มี ยุ้งฉางอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เก็บของข้าวของต่างๆนะครับ แล้วก็มาบุกครัวกันนะครับ อ่ะสวัสดีน้องกิ๊ฟคนงามเจ้า <laughs> อูดูธรรมาเนาะครับ
สวัสดีค่ะ ดูทามา วันนี้ทำกับข้าวนะคะไม่ไม่ไม่ได้ไม่เคยถ่ายเตานี้เลยเนาะทุกทีจะไปทำแต่นอกสถานที่อย่างเงี้ยเนาะทุ่งนาเอยอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ ครับ ที่บ้านสวนเนาะ
ใช่ค่ะ
รอบนี้ขออย่ามาบุกที่บ้านเก่าหลังนี้นะครับชอบเตาโบราณนี่มากเลยน้องกิ๊ฟ
เจ้า โอ้โห อันนี้สี่สิบปีเนี่ย
สี่สิบปีนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้โหตรงนี้คือเป็นไฮไลท์ในวันนี้เลยนะเนี่ย
ใช้นานมาก ค่ะ
ครับ โอ้โห
หัวไฟ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
พี่เอานี่มาฝากจ้า
เจ้า
อ่ะคนนี้เอาอะไรมาฝากครับ
ดู
ขอดูนิดนึง
เมนูอะไรคะ
จะให้น้องกิฟ
ครับ
ได้ค่ะได้
ปลาแกงอ่อมฮอนน้องกิฟเนี่ยเปิ้ลทำน้ำพริกพริกแกง
อ๋อพี่แกง
พริกแกงของน้องกิฟนะต้องโดนจ้ะเลยเอาปลาพวกแต่ปลามาไม่ต้องทำอะไร
เจ้า ใช่ค่ะ
มีพริกแกงของน้องกิฟสาวบ้านสวนนะจบเลย
โอ้โห
คล้ายๆพริกแกงอ่อมเนาะในส่วนของ แกงปลาเนาะแกงอ่อม
ครับ
แกงป่า
ปลา ที่สำคัญมีหน่อมาฝาก
วัตถุดิบ
อู้
จ้ะ
นอต้มโป่งมาฝากนะครับ
นอนอ โอ
หน่อไม้ไร่ในฝากน้าสีด้วยอ่
้
นี่ครับ
าอันนี้แม่ไปซ่อเองเจ้ากิ๊บ้
โอ นึกว่าซื้อสวยมากเลยอ่ะ
คุณ
แม่ไป
สวยค่ะ
แม่คุณแม่เก่ง
แม่ไปเข้า
โอ
มาก
ป่า
้
ครับ
อันนี้ฝาก
เข้าป่าเข้าดอย
ฝากน้าขายก็เลยมีราคาติด
เจ้า
อันนี้ฝากน้าสีด้วยหนึ่งหนึ่งแพ็ค้
อ๋อ โอ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอายำยำสู่กันกินเนาะ
ได้ค่ะ
ได้เลย
พ่อแม่แล้วก็เราเนาะ
ได้อ่ะ
แล้วก็ออมปลาออมปลานี่สำเร็จคือพริกแกงน้องกิ๊บยังขายพริกแกงเผ็ดอยู่พริกแกง
ออมปลา ขายอยู่ค่ะขายอยู่ค่ะพ้ริกแกง
โอ
ก
พริกแกงสมุนไพร
็เป็นพริกแกงตัวเดียวกับไส้อั่วนะครับ
จบเลย
ใช่ค่ะ
ขอบอกว่าเราคิดถึงรสชาตินี้มากวันนี้ต้องจัดนะครับ
เจ้า
เจ้า
นะ
ได้ข่าวว่าไส้อั่วนี่ขายดิบขายดีนะ
ใช่ค่ะทุกวันนี้แม่ค้าอยู่ได้เพราะไส้อั่ว
ครับ
อะไรละละละ
โอ้โห
<laughs> ไส้อั่วเป็นพระเอกอยู่นะคะค่ะ
อันนี้มื้อเย็นนะพรุ่งนี้เช้านะเรา
ได
ครับ
จะอุดหนุน้ไส้อั่วน้องกิฟแล้วก็ถ่ายทำให้ดูนะคะอันนี้
ได้
ค่ะ
ทำอาหารมื้อเย็นก่อนเตรียม
เจ้า
จัดไป
ของแป๊บหนึ่งจ้า
โอ้โหหนอน่ากินมาก
ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบต่างๆเนาะ
ค่ะ เจ้
นี่แกะเรียบร้อย
จัดกันก่อน
า
อันนี้เอาไว้
อ๋อนี่ไง
โอ
ผัด
้
นี่หนอ
อันนี้ไว้ผัดอันนั้นไว้ยำ
หนอ
เจ้า
หน่อต้มโป่งนะครับ
โอ้
หน่อต้มน้ำแร่จะมีความหวานน้องกิ๊บ
ค่ะเคยเคยไปกินไข่อ่ะไข่ติดใจมากเลยนะคะไข่น้ำแร่ใช่ไหมคะ
ครับ
เจ้า
ใช่
ครับ
อร่อยมาก
ติดใจไว้ไปใหม่ค่ะ
ได้เลย
ยินดีต้อนรับเจ้า
เจ้า
ครับ
ตอนนี้ก่อไฟ
ก่อไฟ
อ่ะก่อ
ก่อน
ก่อน
ไฟก่อนพี่ชอบเตานี่มากเลยอ่ะ
เจ้า
โอ้โห
เตาอะไร
ค่ะ
คลาสสิกสุดๆ
เอ่ยเฮ้ยมีปล่องไฟแต่
ใช่ใช่
ใช่
ปล่องควัน
นี่คือควรออกไป
ปองควันปองควันนี่
ปูนเข้าท่า
ใช่ค่ะ
เออทำไปเล่น
กิ๊บ
ออกไป
ไปเนี่ย
แล้วควันมันไปอยู่ในบ้านเลยกะ
บออยู่เจ้าถ้าเราก่อแล้วมันดูดขึ้นไปเลย
โอ้โห
ลองถ่ายมุม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มุมไม้นี่หน่อยนี่
นี่เลยค่ะมี
โอ้โหเตาโบราณ ดี ไอ วาย จากคุณพ่อหรือเปล่า
ใช่ค่ะนานมากตอนเนี้ยแบบเนี้ยหายากแล้วนะคะ หายากแล้ว
เข้าท่าเข้าท่า
ชอบครับ
ชอบเดี๋ยวดูว่าควันจะไปตาม นี่หรือเปล่าท่อ
ปกติก็ดูแต่ข้างนอกตัวบ้านนะรอบนี้
จ้า
ค่ะ
มาบุกห้องครัวแล้วก็ได้เห็นเตาโบราณนะครับ
ค่ะ
จ้า
อือหือ ทำไปเล่นไปแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวให้สาวๆเตรียมของกันก่อนนะครับ
จ้า เตรียมของแป๊บนึงเดี๋ยวจะยำหน่อสูตรบ้านเฮาเมื่อกินเนอร์
ค่ะ เจ้า
ครับ
แรงนี่นะ
นี่เลย ใส่น้ำปูไหมนี่
ใส่น้ำปู
อ๋อน้ำปูน้ำ
อ่าวัตถุดิบนั่นก็คือปลานิลนะครับ ที่เราไปซื้อที่ตลาดกันมานะครับ แล้วก็ ขายไม่ได้ก็คือพริกแกงสูตรของน้องกิ๊บสาวบ้านสวนนะครับนี่ของอร่อยเลยตรงนี้นะ แล้วก็พากันมาแกะหน่อกันก่อนหน่อต้มโป่งนะครับ
หอมมากเลยอ่ะ
ครับ
ชิมดูสดๆนะ
อย่าฉี่อย่าฉี่
ชิมสดๆ
<laughs> ครับ
ดีค่ะสวยมากเลยนะคะ
บิดหางชิมเลย
ครับ
โอ้สวยเลยไปหาไก่ไหมพี่
โอ้
แม่แถวบ้านจ้า
<laughs> โอ้โห แม่พี่ไปหา
คุณแม่ก็ยังแข็งแรงนะเจ็ดสิบกว่าแล้วนั่นน่ะ
ค่ะ ใช่หนูเคยไปเจอหลายรอบแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็
ใจดี
ไป
ใจดี
หาของป่าบนดอยนะครับ
ค่ะไม่น่าเชื่อว่าแม่หานะเนี่ย
ครับ
ได้กิน
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกแล้วนะ
โอ
ใช่แข็ง
้
เข้าป่ากันทุกวันช่วงหน้าหนอนนะ
แรง ครับ
อืม
จะบอกว่า
สวยสวยสวย
ที่แกงน้องกิฟเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรมากใช้แต่ผักชีต้นหอมจบ
ค่ะ
แกงใส่ปลานี่คือจบแล้วก็เพิ่มใบมะกรูดนิดนึงจบเลยจ้า
วันนี้ชื่อเมนูอะไรบ้างครับ
อ่อมปลานิลเนาะกิฟเนาะ
ใช่ค่ะออมปานิน
อ่อมปลานิล
ด้วยพี่แกนน้องกิฟต์นะค
จ้า
ครับ
ะ
แล้วก็มียำหน่อกับผัดหน่อเจ้า
ว้าว
ยำหน่อต้องมีน้ำปูนะกิฟว่า
เจ้าน้ำปู
อ่ะน้ำปู
ขาดบ่ได้เน
น้ำปูน้ำ
ดำๆแบบนี้เลย
อะ
ปู
น้ำปูนี่เขาบอกว่าเราเคยถ่ายทำตั้งแต่วิธีการจับปูแล้วก็เอามาทำเป็นน้ำปูนะ
จ้า
อืม
ไหน
โอ้โหต้องเคี่ยวกว่าจะได้เป็น
น้ำปูใช่ไหมคะ
ทั้งครึ่งวันอะ
น้ำปูยากมากครับ
โอ้โหครึ่งวันเลยเหรอ
ครึ่งวันเลยจ้ะ
แต่กลิ่นนี่คือแบบรุนแรงมากครับ
คือ อืม
เขาต้องเคี่ยวสมัยก่อนนี่ต้องเคี่ยวตอนตีสองกิ๊บให้คนเขาหลับก่อนไม่งั้น
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
กินมัน ซิบซาวหลังก็ได้กินเจ้าเขาจะเดือดร้อนกันเนาะ
อืม รู้เลยว่าบ้านนี้ทำน้ำปูอีเนาะ
ใช่
จ้าหรือไปทำนู่นกลางสวนปุ่นที่มันมีหมู่บ้านคนนะคะ
โอ้
ครับ
เพราะบางคนก็แพ้กินน้ำปูนะจ๊ะ
อืมโหวันนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
ครับ
ชิมได้น้องกิฟนี่นี่
เมื่อกี้ถุงละยี่สิบบาทเหรอคะหนูว่ามันเยอะมากเลยนะ
ชิมก่อนชิมก่อน
<laughs> อ่ะลองชิมดูลองชิมดูครับนี่
เจ้านี่นะคะ
หวานหรือเปล่า
ชิมดู
ลองดูว่าหวานไหม
อืมอร่อยหวานหวานหอมหอม
หน่อต้มปู
ครับ
อืม
อยู่คืออยู่
หน่อต้มน้ำ
ต้มจากน้ำแร่นะคะ
คือ อยู่คือเมีย
เอามาฝากขอบคุณค่ะยกคือ
<laughs>
อืม อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวผัดใส่ไข่นะจ๊ะหน่อไม้ไร่
เจ้า
ทั้งผัดทั้งยำเนาะ นี่ผัดจ้า
บูชาแกนานี่คือเมนูผัดนะครับ
จ้าส่วนของน้องกิฟเอาไว้ยำสูตรคนเมือง
อันนี้เอาไว้ยามค่ะ
ใส่น้ำปูน้องกิฟที่ชาวอาข่าที่เพิ่นใส่อย่างห้องจ้า
อ๋อ
อาคารนี่ไม่ใส่น้ำปูค่ะ
อืม
อ๋อไม่ใส่
ไม่ใส่ใส่ใส่เกลือผงชูรสใส่ถั่วดิน
ใส่ยัง หั่น
อ๋อ
ถั่วดินค่ะ ถั่วดินที่เราเอาไปคั่วตำหอมๆเลย
โอ
ครับ
้
เจ้า
เสียดายไม่ได้ซื้อถั่วดินมา
แต่วันนี้เราทำสูตรคนเมืองแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะเปลี่ยนดูเปลี่ยนดู
ครับ
เปลี่ยนดูเนาะ
ได้เลย
เจ้า
ให้น้องกิฟได้กินสูตรใส่น้ำปูพ่อง
ครับ
ค่ะ
เจ้า
คราวนี้ใส่ถั่วดิน แล้วแต่เนาะสูตรใครสูตร
ค่ะ
ครับ อ่าน้องกิฟก็มาตั้งกระทะแล้วครับใส่กระเทียมเข้าไป
ค่ะ ด้วยพริกแกงของน้องกิฟเองนะคะ
ครับแล้วก็ใช้พริกแกงของน้องกิฟนะครับ
ค่ะ
นี่ขาดไม่ได้นะครับสูตรความอร่อยเด็ดนะครับ
แกงสมุนไพรค่ะ ไปทำได้หลายเมนูเลยพี่สิบเมนูก็ได้แกงอ่อมก็ได้
ครับ
ไป
อืม
ไปหมกปลาก็ได้ค่ะแอบปลาเนาะ
ครับ
แอบปลาก็ได้
หมูไก่ปลาเนื้อได้หมดเลยนะครับ
ได้หมดเลยค่ะ แอบปลาได้หมดเลย ไปหมัดกับปลาทับทิมอะอร่อยมากเลยนะ
อ๋อ
ไปนึ่งก็ได้ค่ะ
ครับ กลิ่นมาละ
หอมมาก
หอมมากเลย
ใครที่อยากได้พริกแกงก็สามารถสั่งได้ทางเพจน้องกิฟนะครับสาวบ้านสวนเนาะ
ค่ะ ส่งรถเย็นนะคะเดี๋ยวนี้
ครับ
โอ้
ส่งรถเย็นหมดเลย
รับประกันว่าไม่เสียเนาะ
พี่ใส่ปลาเลยไหมคะ
อ่ะ โอ้แล้วก็เทน้ำเปล่าเข้าไป
ใส่น้ำลงไปค่ะ เดี๋ยวน้ำเดือดค่อยใส่ปลาลงไป
ครับ
โอเค
ยำหน่อคนเมืองขาดบ่ได้จ้า ใบขิง เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าไม่เคยกินสูตรนี้ ต้องลองนะจ๊ะมันหอมมาก ขาดบ่ได้นะเจ้าใบขิงนี่นะ จะอร่อยใส่น้ำปูปะโถกินมาละกินมาละ อื้อหือ
ต้องอร่อย
โหน้องกิฟ
ค่ะ
ควันหายไปไหนหมดเนี่ย
นี่ค่ะดูไปดูไปนู่นเลยหลังคานู่นเลยค่ะเห็นไหมคะ
อันนี้คือดูดโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะถ้าเราจะตั้งกระทะหรือว่าจะตั้งหุงข้าวทำอะไรก็ควรจะดูไปเอง
โอ้โห โอ้นี่
นอกจากว่าไอที่เราทำเฉยๆค่ะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
ไปละดูไปละ
นี่ดูดไปแล้วนะครับ
ค่ะเห็นไหมไม่มีควันออกมาข้างๆพี่เห็นไหมคะ
นี่ท่อ ครับ โอ้แจ๋วแจ๋ว
ไม่มี
นี่
ปกติทำอาหารน่ะ
จะมีควันออกมาใช่ใช่
ควันเนาะ
น้ำเดือดแล้วก็
ใส่ปลาเลยค่ะ
ครับ
โอ้ปลานี่ตาแป๋วเลยใช่ไหมพี่
ปลาสดๆจากตลาดเลยครับ
ปลาสดๆเลย พี่แกงก็หอมปลาก็สดๆเลยต้องอร่อยแน่ๆเลยเมนูนี้
ครับต้องลองนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายเดือนเนาะ
ค่ะ
ก็มาจัดเมนูอร่อยๆกินกันยามแลงยามค่ำแนวนี้ครับ
ค่ะ นี่ค่ะใบมะกรูดนะคะ
ครับตอนนี้ก็จะมาตำนะครับ
ค่ะใส่เกลือนิดนึงนะคะ
เครื่องหมก
เครื่องหมกก็จะมีพริก
ใส่เกลือใช่ค่ะ
กระเทียม ครับ
เอาไปเอาไปเผาหรือว่าเอาไปจี่นะคะ
ครับ มีหอมด้วยเนาะ
มีหอมค่ะมันได้คือน้ำปูเจ้
ขาดบ่ได้จ้า
น้ำปูเกลือใส่เข้าไปนะนี่ขาดไม่ได้ครับน้ำปูนะครับ
า นะเจ้า ลองชิมดูนะคะ
น้ำปูนั่นเอง
โอ้ยติดหมดเลย
ครับ
แสดงว่าต้องอร่อย
อ่ะครกที่นี่เขาบอกว่าอันใหญ่มาก
ค่ะ
<laughs> หนักๆเลยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวตำแป๊บเดียวก็แหลกละเอียดเลยเนี่ยครับ
หอม หอมทุกอย่างเลย
จะทอดหอมกิ๊บ อูมามิมีไหมนี่
อูมามิมีอยู่ค่ะนี่แหละ
ผงฟุ้งฟิ้ง
ใส่ไปเลย
ขาดไม่ได้ผงนัวนะครับ
ขาดไม่ได้ ช้อนหนึ่งเดียว
เอาช้อนหนึ่งนิดหนึ่งอ่า
โอเคกลัว ไม่อร่อย
กลัวมาถึงแล้วเหรอ
ใช่ค่ะโอ้โห
หอมมาก
สีเปลี่ยนแล้วนะ
ดำปลื้ม
เริ่มดำละ
<laughs> อืม
เสื้อไม่เป็นไรอย่าเข้าตาแล้วกัน
ต่อดำก่อน
อ่ะเริ่มดำละ
ดำดำดำแล้วก็หอมด้วย
น้ำปู หอมมาก
เท
กันจะเด่น
ใส่หน่อไปหน่อยนึง
ใส่นอ
นิดนึง
กันกระเด็นเนาะ
ใช่ค่ะ อืม ลำแต่แต่แน่ๆ
ยังเจ้า
<laughs> ยังไม่ได้ชิม
ยังเจ้า
แค่กินก็ผ่านแล้วอะ
โซะเลยเจ้าโซะด้วยกันตามรวมๆกับ
ใบขิงใช่ไหมคะ
เครื่องเลย ใบขิงจ้าขาดบ่ได้
หอมจริงไม่เคยกินสูตรนี้เลยนะคะ
หอมเนาะ <coughs> อย่าติดใจนะจ๊ะ
เจ้า พี่เย็นทำกับข้าวอร่อยอยู่แล้วค่ะ
<laughs>
ยกให้
กิฟติดใจใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่ยำไก่
<laughs> ครับ
<laughs> กินไม่อยู่เลย
อืม ยำจิ้นไก่
<laughs> ตั้งแต่ที่บ้าน
ครับ อืมนี่
ตาม
ยำ
หน้าตา
รวมๆกัน
เนื้อ
ของ
ให้มัน
ยำหน่อเนาะ
ยำหนอแต่เอามาตามเพราะว่าเครื่องจะได้เข้า
ยำหน่อ
ครับ
อืม น่ากินหน่อก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะไปหาเองด้วย
หน่อไม้ไร่
หาเอง
แล้วก็
ยายอ่อน
แล้วก็ต้มที่
ต้มน้ำต้มน้ำแร่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อืม
นี่นะจ๊ะวิธียำหน่อเราต้องตำหน่อไปนิดนึงเครื่องจะได้เข้าตอนนี้หอมมาก
โอ้อ่อมปลาน่าจะได้ทีนะน้องกิฟเนาะ
ค่ะ
ครับ
หอมมากพี่เบียร์จำไปหลายรอบแล้ว <laughs> นี่ค่ะ
<laughs>
ใส่ไปเลย
ใส่ ผักชีฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ครับ
สุกแล้ว
แล้วก็ผักชีเนาะ
ค่ะ ปลาเด้งๆเลย
เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
ปลา ค่ะหอมมากเลย ข้าวสวยสองจานวันนี้
ครับ
ให้กลิ่นมันออกแค่
ครับอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือ
ผัดหน่อใส่ไข่ค่ะ
ครับอื้อหือ
หอมหอม เออนี่หอมแล้วใส่เลย
ไฟนี่เสียใจนี่เนาะ
เจ้า
เจียวกระเทียมเสร็จเรียบร้อย
มีหอมแดงพริกขี้หนูกระเทียมโจก คั่วหอมๆแล้วก็เดี๋ยวใส่ลงไปจ้า ว่าหน่อเราอร่อยอยู่แล้ว
ใช่ใช่อร่อยจริง
ผักธรรมชาติธรรมชาติใส่ ชูรสรสดีน้ำปลาจบ
อร่อยจริง
ปรุงเข้าไปแล้ว
อ๋อนี่ปรุงแล้วเนาะ
นี่เลยใช่ค่ะ
เรียบร้อยน้ำตาลนิดนึง
ครับ
รอคั่วอย่างเดียว
แค่นี้แหละ
โอเคได้เลยพี่ หน่อยค่ะ
ตอกไข่เข้าไป
โอเค คนก่อนค่ะ กระทะนี่ใช้มาหลายสิบปี
ครับ
<laughs> กระทะนี่บานมากเลยนะ
กระทะผีสิงหรือเปล่า
ใช่ บานมาก
<laughs> ครับ
โอเค ใส่หน่อแล้วนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
ใส่หน่อเข้าไปนะครับ ได้
เมนูหน่อหมดเลยแสนอร่อยวันนี้
ครัวครัวสุกเดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับสามเมนู
ค่ะ อืมหอมจริง หอมมาก
อ่อมปลาเรียบร้อยแล้วก็ยำหน่อต้มโป่ง พร้อมกับคั่วหน่อสูตรเมืองนะครับ สามเมนูในวันนี้ครับกินด้วยกันนะครับ ได้เวลากินแล้วนะครับสามเมนูกับสาวๆรังสรรค์ในยามเย็นยามค่ำวันนี้น่ะ
ค่ะค่ะ
หน่อหวานมาก
อ่ะผมยังกินแล้วเอาคำข้าวน้องกิ๊บครับโอ้
โอ้
กินกินให้หมดเลย
เอาแบ่งแบ่งกันแบ่งกันนะ แบ่งกันแบ่งกันอ่ะน้องกิ๊บแบ่งกัน
อืม
อ่า
ครับ เอาอะไรก่อนดีนี่
ไม่
นี่
หนูขอยำ อันนี้ค่ะใส่น้ำปู
อ่ะน้องกิ๊บว่าอยากกินยำหน่อเลยครับ
ใช่ไม่เคยกินไม่เคยไม่เคยกินสูตรที่แบบใส่ใบขิงค่ะ
อืม
อืมจะหอม
อืม
ใช่
หอม หอมขิง
อืม หอมหอมขิงก็หอมน้ำปูก็หอม
ครับ
เดี๋ยวคือค่ะ
เดี๋ยวคือเมีย
เดี๋ยวคือเดี๋ยวคือ
เดี๋ยวคือ
ผ่านไหมจ๊ะ
อืมผ่าน
พี่เบียร์ต้องเลงอันนี้แน่เลย
กัดใส่ใบขิงอ่ะหอมเลยใช่
หอมอืม
Beerทริปเลงอ่อมปลานะเพราะว่าที่เลงเมนูนี้
ค่ะ
เพราะว่าเป็นพริกแกงที่น้องกิฟรังสรรค์มานะครับต้องกินนะลองดูครับมา
ค่ะ
ใครทำอาหารไม่เป็นก็พริกแกงนี้จบ
ถ้ามีพริกแกงคือไปทำได้เลยค่ะใส่ตู้เย็นไว้เป็นเดือนสองเดือนทำได้สบายค่ะเพราะว่าส่งรถเย็นนะคะ
จบเลยครับ ครับ
เพิ่มเติมคือรสดีนิดนึงก็ได้
ใช่ค่ะแล้วแต่เพราะว่าเราเป็นทำเป็นน้ำแกง
อืม
อร่อยมั้ย อร่อย
พริกแกงกับเนื้อปลาเข้ากันมากเนื้อปลานี่คือสดๆ
อืม
ค่ะปลาก็สดอยู่แล้วพริกแกงก็หอม
เลย ส่วนพริกแกง ตัวเดียวกับไส้อั่วของน้องกิฟนะครับ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากน้องกิฟ
ใช่
ลงตัว
ลงตัวลงตัวครับอร่อย
ลงตัว ไปทำได้สิบเมนูเลยได้หมดเลยได้หลายเมนูเลยค่ะ
ครับ
อยู่คือเมีย
ไปผัดก็ได้ไปแกงไปนึ่งได้หมดเลยค่ะ
ครับ
อร่อยไหมนี่นะคะโอ้ย
โอ้โห อร่อยมาก
ล้ำขนาด
อันนี้ หน่อ
หน่อต้มป่ง
หน่อต้มผง
อ่ะชิมหน่อต้มป่งด้วยเดี๋ยวน้อยใจ
อือหืออันนี้ก็อร่อย
ครับ
แม่นก็
ใส่ไข่อร่อยอ่ะ หยุดกินไม่ได้แล้ว อร่อยมากเลย
คั่วก็ได้ผัดก็ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ยำก็ได้เนี่ยยำชิมยำด้วย
วันนี้ได้กินหน่อจาก
น้ำแร่
เชียงใหม่ แล้วก็แม่ไปหาเองใช่ไหมคะ
แมน
ใช่
แล้วก็ต้มจากน้ำแร่ด้วยโอ้โหอะไรดีขนาดนี้นะคะ
ถูกต้อง
<laughs> ครับ
เลยหวานเนาะ
ค่ะ
เอาเลยจ้ะพี่กินบ่อย
อร่อยเนี่ยอร่อย
ก็เดี๋ยวเราจะกินกันเรื่อยเนาะ
ค่ะอร่อย
อืม
ก็
จริง
ถ้าใครสนใจพริกแกงของน้องกิฟก็สามารถติดต่อได้ทาง
เพจกิ๊บสาวบ้านสวนนะคะ
search ทาง Facebook ก็เจอเลยเนาะครับแล้วก็
ค่ะ
ยังมีเอ่อไส้อั่วขาย
วัว
ค่ะไส้อั่วยังเป็นพระเอกอยู่ค่ะ
จำหน่ายอยู่นะ เป็นพระเอกอยู่
พระเอกของเรา
ใช
คร
พรุ่งนี้เช้า
่
ับ
ได้ไปกินไหมเนาะ
ได้กินพี่
สั่งน้องจิ๊บแล้วครึ่งโลเดี๋ยวอุดหนุนเนาะแล้วก็มีอะไรอีกนะช่วงนี้
อ่า
ช่วงนี้มีไส้อั่วค่ะแล้วก็ผลไม้ก็จะมีสวรสค่ะ
โอ
อ๋อ
สวรสวิตามิน้ซีสูงมากค่ะสวรสหวานนะคะสวรสมีมีมี
น่ะ จะได้กินไหมเนาะมี อ่านั่นนั่น
มีค่ะมีสวรสไผ่ไผ่หนุ่มค่ะ
ได้เลยครับ
อื
โอ้โ
หวาน
ม
ห
ค่ะ
จัดไปค่ะ
ไป
สีชมพูชมพู
จ้าพรุ่งนี้ได้
ครับ
ค่ะ
กินแน่นอนค่ะเย็นนี้ไปก่อนกับสามเมนูนี้นะเจ้า
ค่ะได้กิน ค่ะกินข้าวค่ะ
โยคือโยคือ
ยกขึ้น ยกขึ้นมา
คือจวนกินข้าวอาข่าว่าไง
พอจะจะมา
เราจะจะมา
พอจะเจอมาแปลว่ากินข้าวด้วยกัน
พอจะจะมา ใช่ค่ะยกขึ้นหมดเลยวันนี้
โยคือโยคือ
อร่อยอร่อย